เอาเครื่องเดียวพอเครื่องเดียว สวัสดีครับยามมืดนะครับวันนี้มาจับเป็ดเนาะ จับเป็ดปลดนะ ไปเข้าโรงเชือดแล้วก็ไปไล่ทุ่งต่อด้วยนะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ ดูกันอยู่ที่ไหนเป็น FC จังหวัดใดกันบ้างเนาะ ใครที่ เลี้ยงกันอยู่ที่ไหนทำอะไรกันอยู่บ้างเกษตรทำอะไรเกี่ยวกับการเกษตรทำอะไรกันอยู่บ้างคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ ดูกันอยู่ที่ไหนเป็น FC จังหวัดใดกันบ้างนะ นี่พามาจับเป็ดปลด อุ้ยช่วยไปจับหน่อย คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับดูกันอยู่ที่ไหนบ้างเป็น FC จังหวัดไหนกันบ้างนะ เอาหนึ่งไว้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับดูกันอยู่ที่ไหนกันบ้าง หก เจ็ด แปด เก้า ครับทีละห้านะครับ 10 11 2 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 อ้วนๆนะครับบึกๆ26เหมาะสำหรับการเชือดนะ27 28 29 30อ้วนๆใหญ่ๆเลยนะครับ